แฟนคลับ Official
เออพี่ดิม
ฮะว่าว่าว่า
เราไม่ลงไปถ่ายพี่สตูซีอ่ะมันถึงคิวเราแล้วไม่ใช่เหรอ
ถ่ายอะไรวะ อ๋อเออว่ะที่เราใส่ชุดนี้ใช่ไหม
ใช่เนี่ยพี่โอ้โห นมโพเด็กคนนี้พี่
อะไรมึงอะเพนเพนกวินอะไรนั่นน่ะ
ของโพ
เดี๋ยวดูดูเวลาก่อน
เฮ้ยพี่เราชุดผมเหรอ
ถึงเวลาถ่ายแล้วถึงเวลาถ่ายแล้วเพราะว่ารอบรอบเช้าจะเป็นคุณสกายไก่ออม
อืม
อืมรอบรอบเที่ยงก็เป็นเราไป
ไปไปพี่ไป
โหยมึงไม่อายเหรอชุดเนี้ย
โอ้พี่แล้วพี่ไม่อายเหรอ
ไม่อายเอออายก็ได้
โอ้ยผม เอาผมไม่อายของผมมันไม่ด่างเหมือนพี่อะ
อะไร
ของพี่มันเป็นนี่ไงงัวแล้วแบบดูสีดิ
ยังไงวะ เอาสีมันมันมันดูไม่เด่นไงแต่มึงอะเด่นเนี่ยเห็นไหม
ขาวดำอะ ไม่ใช่ผมน่ารักนะ
เพนกวิน โอเคมาเหอะเควินเอ้ยเพนกวิน
เพนกวินโอ้โหได้งอนเรา
<laughs> มา <laughs> จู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 
จุ๊จุ๊จุ๊
หลังบ้านเขารู้กัน
เออ
มาแล้วทุกคนถึงเวลาถ่ายแล้วไม่ใช่เหรอเอ้ายังไม่เสร็จเหรอ
หลังบ้านเขารู้กัน
อ่ายังพี่
เอ้า
ตึ๊บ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 แทนเสร็จยังแทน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 
นะยังพี่ขอขอขออีกรูปหนึ่ง
อีกรูปเอาท่าอื่นท่าอื่นอื่น
มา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 
โอ้ยเมื่อยแล้วนะ
กูต้องยืนดูอะไรเนี่ย
มันแก๊งไดโนเสาร์เหรอ
ท่าอื่น
ได้แล้วได้แล้ว
เอ้ย
อันนี้หรือเปล่าพี่ที่เขาโปรโมทชุดอะไรหรือเปล่า
มันก็ใช่โปรโมทชุดแต่คือมันต้องเต้นแบบนี้เลยเหรอ ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่มันต้องขนาดนี้แหละ
เออมันได้ยินเราอะ
ไม่งั้นเดี๋ยวขายไม่ออกพี่
เออพี่ดีมครับ
อ๋อเหรอ ฮะว่าไง
ผมผมถ่ายมานานแล้วอ่ะผมหิวน้ำอะฝากซื้อน้ำหน่อยครับ
อ่าอ่าได้ได้ได้อ่ามีใครจะเอาอะไรไหม
ไม่ไม่อะไม่
เงียบกริบ
อ่ะเงียบนะรอบเดียวนะไปรอบเดียวนะ
ไม่ไม่
เออแล้วแทนแทนเอาน้ำอะไร
น้ำอาหาร
อ่าเอาโค้กก็ได้ครับ
โอเคได้ได้เดี๋ยวพี่รีบมาไปทีไป
ฉลามไม่ต้องกินน้ำก็ได้บ๊ายบายพี่
ไปพี่ไป
ฉลามจะกินไหม
ไม่กินนะครับ
เดี๋ยวจับกดน้ำแม่งเลย
ประชดมันอยากได้เมื่อกี้
เดี๋ยวมาอ่า
แต่พี่ไปด้วยผมก็ได้
อ่ะมึงขับ
โอ้ย
ไป สั่งน้ำเออเออลืมเอาเงินเลย
เล่นไหม
ไม่เป็นไรออกให้เซเว่นไงเซเว่นเซเว่น โอ้ยขับดีๆน้องโอ้ยให้พี่ขับให้ไหม พี่ไว้ใจเองได้ใช่ไหม
โอ้ยผมไม่ได้พัก ผมไม่ได้พักผ่อนพี่
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าตรงนี้ตรงนี้ข้างหน้านี่จอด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 เลยแล้ว
รถมันแรงรถมันแรง
จอดดีๆจอดดีๆเออ แถวนี้แม่งเถื่อนอ่าลงลงโป๊ะลง
เราเนี่ยเถื่อนไม่ใช่แถวนี้หรอกพี่เรานี่แหละ
<laughs> เอาน้ำโค้กใช่ไหมขี้เกียจกดว่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับอุ้ยคุณคุณนะเนี่ยซีรีส์ผีไปเนี่ย
เออคุ้นๆว่ะ
เอ้ย ผิดบท
เอาผิดบทโอเคครับอ่าเอาเอาโค้กหนึ่งขวดครับ
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวผมมาเดินอยู่ที่ตู้ก็ได้พี่อันนี้มันกวนตีนผมจำได้
เฮ้ย อ่าอ่างั้นก็
อ้าวพ่อหนุ่ม
สรุปอ้าวมีมีทีไม่ต้องละ
นี่อ่ะ
โอเคพี่
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
อ่ายี่สิบ
โอ้
เฮ้ยถูกที่สุดในย่านนี้แล้ว
อะไรวะ
สิบห้านะขาดตัวสิบห้านะ
อ่ายี่สิบก็ยี่สิบปะโถเจ๊เอ้ย
คนกันเอง
ครับครับครับขอบคุณครับเดี๋ยวมาใหม่ครับ
เอาอีกคนไหมจ๊ะอ๋อ
อ่าเดี๋ยวค่อยครับเดี๋ยวค่อยครับวันนี้ยาวแน่นอนวันนี้มาทั้งวันแน่เดี๋ยวจะซื้อพ็อปอีก
อ่ะพี่ขับก็ได้แล้วพี่รอบนี้
ได้ค่ะ
อ่าไปวัยรุ่นหนองโพกับวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรดีวะ
โอ้ย เควิน
เออวัยรุ่นชีวิต
นี่เป็นตัวเองเจ็บน้อยสุด
เจ็บน้อยสุดโอเคไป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 
แต่เจ๊คนเมื่อกี้เขาเพิ่งมาใหม่อ่ะพี่
แล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่ก่อนหน้านี้จะเป็นอีกคนหนึ่งนะ
เออใช่
อ่าอ่าลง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 
อาเชิญครับ
ครับเอ้าไม่มีกุญแจเหรอ
อ๋อพี่รถงัดพี่
อ๋อรถงัดมึงไปงัดรถใครมาเนี่ยชิบหาย
รถงัด หมายถึงว่าเขามางัดรถผมไปผมต้องไปซ่อมก่อน
อ๋อ
เออ
แบบนี้นี่เอง
อายืนอย่างนั้นยืนอย่างนั้นเลยยืนอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยใช่ถ่ายไว้เลยถ่ายเลย
ได้เลย
อ่ะแทนแทนแทนนี่ได้ละได้ละ
เอาเลย
อ่าเออขอบคุณครับกี่บาทอะพี่
นี่นี่ อ่ะยี่สิบยี่สิบยี่สิบอ๋อครับอ่ะ thank you thank you น้องโอเคอ่ะถ่ายถ่ายกันเลยอย่านั่งรอ
นั่งนี้ก็ได้พี่นั่งคุยสองคน
อ่าได้ได้ได้
เออ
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 มา
อ่ะจะรอดู
เออมา เอามา ไอ้นี่มึงเงียบจังอ่ะ
เอ้า
มึง
ตั้งใจถ่ายอยู่
ได้ขนมไหมพี่ดิม
เหรอ
โพสท่าโพสท่าโพสท่า <chuckles>
โพส อะไรนะที
ตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงพี่ไม่เสร็จอีกเหรอของเขาอ่ะ
ไก่ออมอ่ะมันตื่นสายอ่ะ
อย่างอีกนาน
จริงเหรอ
ได้
เอาดูหน้ามันดิ
เออ
โอ้โห
ดีม
ขอบตาดำก็เออ
โอ้โห
โอ้โห
วางปะ
ก็ว่างก็นั่งอยู่เนี่ย
งั้น ฝากซื้อข้าวหน่อย
ข้าว
ครับ
ข้าวข้าวอะไรจะกินอะไร
ข้าวอะไรก็ได้ครับ
อ่ะได้
ข้าวเซเว่นก็ได้อะไรก็ได้มา
ครับไป
พี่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 หนูขออะไรอย่างเนี่ย
ครับ
อะไร
ขอมะเขือเทศหนึ่งลูก
ไม่ไม่ไม่แบนแบน
ไม่ไม่บูด
ทำไม
แบน
บูด
อ่ะ
แบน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 ไป
บูด
สัก
พอ
ไม่อร่อย
ที
แบนแบนไม่ต้อง กินปลาเล็กไปมึงอะปลาใหญ่กินปลาเล็ก
เออ ไอฉลามโอ้ย
ไป จะมีมะเขือเทศขายอยู่นะ
ทำไมเขาไม่สั่งทีเดียววะ
เนาะ สั่งทีละคนทีละคนเดี๋ยวงัดทางงัดแม่งเลยเนี่ย
เออ โอ้โหเป็นเพลงเลย
<laughs> เขาจ่ายไหม
ไม่จ่ายแต่ถ้าเขาจ่ายแล้วก็พร้อม
เออ ก็คือเนี่ยไปไปมามาอยู่อย่างเงี้ยทีเดียวจบเลยนะเอาจริงๆเนี่ย เจ๊
ผมว่า เจบอกกูจำหน้าได้แล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
เจ๊
อ้าวพ่อหนุ่ม
เข้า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 
เอ้ยเอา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 
เร็ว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 เจ๊เร็วเร็วเร็ว
จ้าจ้า เอาอะไรดีคะ
เอาข้าวเซเว่นมีข้าวอะไรไหมเอาซูชิหรือเอาอะไรก็ได้เจ๊
อ่าอ่าซูชิเหรออ๋ออ๋อมีมีจ้ามีจ้า
เอาเอาเวฟด้วยนะเวฟด้วย เวฟยัง
เฮ้ยมันเวฟอยู่แล้ว
เอาเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
เอ่อยี่สิบจ้ะ
ยี่สิบโคตรถูกเลยนะยี่สิบบาทอันเนี้ย
ไอ้เหี้ยเท่า โหพี่
เอ้าถูกไม่ดีเหรอเมื่อกี้บอก
เอา
ถูกทุก
แพง
ดีครับดีดี
อ่ะดีครับดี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 ครับ
ทำไม่ดีดูได้อยู่
เออ
อ่าอ่าอ่างั้นงั้นเอาเอาสักเอาอีกเอาอีกสองชุดครับ
ได้ค่ะ
เผื่อแม่งเลยพี่ดีมถูกต้องถูกต้อง
โอ้โห มึงโยนซะอย่างนี้กูถีบให้อ่านี่ครับ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอบคุณจ้าสนใจรับเจ๊ไปด้วยไหมจ๊ะ
อ่า ไม่เป็นไรครับอยู่เฉยๆอยู่อย่างนี้ก็ดีแล้วครับนะ
อ๋ออยู่
นะ
นะครับเจ๊
ซื่อๆนะโอ
ยังไงก็มาหาบ่อยอยู่แล้วครับอ่า
เคจ้ะโอเคจ้ะอยู่ซื่อๆ
ตีรถเข็นแม่งเลย
ไปครับ
เอาเฮ้ยหนุ่มพูดนี้
อ๋อยก แม่งดีนะ
เอ้ยเออว่ะอยากลองขับรถเข็นว่ะ
เฮ้ยเราขอเจ๊ไหม
เดี๋ยวรอบหน้าก็ได้
ของของใช้ซื้อขายไม่ใช่ของเล่นฮัลโหล
เอ้ย มันขับได้เจ๊
เอาขับขับเลยจ้ะ
มันมันจะมีอีกแบบหนึ่งอ่ะเจ๊ไปหามาให้หน่อยดิ
อ่าจ้ะจ้ะ
รถเข็นอะเออเออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาใหม่เดี๋ยวผมมาซื้อใหม่ ช่วงเย็นๆเนี่ย
โอเคจ้ะ
ครับ
แม่งเจ๊จำหน้าได้แน่พี่วันเนี้ยเชื่อผมดิ
<laughs>
แม่งขับไปขับมา
เฮ้ย
แล้ว
กู
แล้วมะเขือเทศมันอะพี่
ไม่ต้องบูดแล้ว
มันมันไม่น่ากินอ่ะ
ใช่
โอ้
แอปเปิลดีกว่าเนอะ
เออแอปเปิลดีกว่ากล้วยก็ได้ผลไม้รวม
เออ ส้มก็ได้เอออ่ะลง
แอปเปิลไม่อร่อย
ใช่ ฮะ
แต่ก็อร่อยกว่ามะเขือเทศ
อร่อยสิ ใช่เอ้ยมามา
ท่านี้ได้ไหมท่านี้ได้ไหม
โอ้โหกังนำสไตล์
เออได้ ได้เอาเลยเอาเลย
เอาซูชิได้แล้วเอามาพักกินก่อนเอามามาเร็วจะได้อ่านบทแล้ว
เออ เออได้เลย
แล้วพี่มะเขือเทศหนูอ่ะ
อันนี้ ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับ
เออกินซูชิเถอะอร่อยกว่าเยอะ
อ่า อันนี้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 อ่าอันนี้แทนอันนี้ไปอ่าออมอันนี้ไปส่วนแตนไม่ต้องกิน
<laughs> ใจร้าย
ตัดหูตัวเองแล้วเอาไปกินซะหูฉลามอ่ะกินไป
คุณงอกไม่ได้
เอาบทไปอ่านด้วยคืนนี้มีถ่ายหนัง
หนังอะไร
อืม
หนังโป๊มั้ง <laughs> จะรู้
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่านสิอ่านอ่านฮะ
ดีม ยังว่างอยู่ใช่ไหม
เออกำลังจะอ่านบท
ไปฝากไปหยิบกล้องในห้องห้องห้องเก็บของ
เฮ้ยตรงไหน
ห้องเก็บของข้างหน้านั้นนะ
เนี่ยนะ
ไม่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 ออกไปข้างนอกเลยมันอยู่
ข้างนอกอ๋อห้องโอเคอ่ะ อ่ะ
ห้องนี้หรือเปล่าพี่
กล้อง
ห้องนี้แหละ
เนี่ย
ใช่ไหม
เอาเชื่อ มีไหม
อ๋อนี่ไงกล้อง
โอ้โห
โอ้โหแล้วมึงมาวางกล้องอะไรตรงนี้กล้องไม่ใช่ถูกๆนั่นน่ะกล้องตัวเนี้ย
ถ้าตกขึ้นมานะ
ไป มันจะเอาอะไรอีกไหมอ่ะกูเอาอันนี้ไว้ด้วยอ่ะเผื่อมันจะทำอาหารกินนะ พอขี้เกียจพูดเล่น มาเหอะทีปะ
โอ้ย
กล้องเอาเอาบทไปอ่านด้วยเป็นพระเอกเรื่องเนี้ย
อ่ะของผมใช่ปะโอ้โหโคตรเฟี้ยว
เออ มาพระเอก เอ วี นะ
ฮะ เอ็ม วี เอ็ม วี
อ๋อ เอ็ม วี
เอ็ม วีพอพี่
อ่ะ พอใจยัง
ขอบคุณครับ
เออส่วนแตนก็แบ่งกับเอ่ออ้าวมีอยู่แล้วนี่แทนก็แบ่งกับออมแล้วกันอ่ะ อ้าวนั่นแหละกินซะ นะแล้วชุดไปไหนอ่ะชุดชุดให้แทนอ่ะแทนก็มีถ่ายนะ
อ๋อจริงเหรอ
อ๋อ
ไว้พรุ่งนี้ก็ได้
ยังสั่งเย็บเลยยังยังไม่ได้สั่งเย็บเลย
เอ้าตรงนี้ไม่มีเหรอ
บ่มี
โอ้โหไม่เรียกกางเกงสกายเลเก้หมดเลยนะ
เย็บพิเศษพี่
มีพิเศษไหมพี่
อ่าอ่านั่ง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 
แทนตัวตัวใหญ่ไปหน่อย
แทนจะเอาอะไรดีอ่ะเอาเอาอะไรดีวะให้แทนเอาอะไรดี
ช้าง
ช้างเหรอ
โอ้ใช่เหรอ
<laughs> ไม่น่าเข้าไม่น่าเข้า
<laughs>
เออไม่น่าเข้าเอาอะไรดีวะ
อืม
นก
อืม
ไม่
หมูหมูหมู
อืม
ก็ไม่
หมูหมูไม่เข้ากับตัวให้ รู้จักพี่วะ
สล็อต
ไม่แทนไม่ได้ช้า มึงมากกว่าเออ
ช้าน่าจะมึงเออ
อ้าว ไม่เอาน่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> เนี่ยแล้วก็ไปถ่ายงานเนี่ย
ฉันไม่งอนเขานะพี่
เอ้าก็ดูดิงอนไม่เป็นเรื่องเลยเนี่ย
เออ
เดี๋ยวนางก็กลับมาพี่เพราะนางหิว
พี่ดีม
อ้าวไบโพล่าแดก
ซื้อขนมให้หน่อย
เอาขนมอะไรอีก
เอา ขนมตราเบบี้ดิซี่
ไม่มี
อ้าวไม่รู้ว่าอะไรก็ได้เซเว่นนะ
อะไรก็ได้อีกแล้วพวกมึงอะไรก็ได้ไปหมดเลย
ซื้อ
พอซื้อมาก็ไม่พอใจเอาอะไร
ซื้อให้หน่อย อันนี้มะเขือเทศอันนี้มะเขือเทศ
เลย
ไม่มีมะเขือเทศโอ้ยอะไรกับมะเขือเทศไม่มีไม่มี
ไม่เอา ไม่มี ไม่อร่อยอ่ะ
ไม่อร่อย
โอ้โหบูด
อร่อย
เล็กก็เล็ก
พี่ดีม
<laughs> ว่า
อยากกินนม
เออเดี๋ยวไปซื้อมาให้เอาอีก
โอเค
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำเปล่าข้างเนี่ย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 
เนี่ยอู้
ไม่
เนี่ย
เบ้อ
เอาอยากได้แบบขวดแบบธรรมชาติ
เฮ้ยจะไม่อีเรื่องมากขนาดนี้เออกรอกใส่ขวดจบ
มึงก็กรอกใส่ขวดดิ
ไม่มีขวด
เอาอะไรกาแฟหรือเอาอะไรก็ได้คุณเอาอะไรครับคุณแตนครับนะกู
เอาน้ำชาเขียว
เอานมอยากกินนมพี่ดีมอยากกิน
เออ
อะ
นม
เออเดี๋ยวกูไปซื้อมา
จริง
ไปซื้อให้หน่อย
ให้อ่ะใครจะเอาอะไรอีกไหม
ขนมเล
ไม่มีเขาไม่ได้จ่าย
ขอรอบเดียว
เข้าใจก็ว่าไปอย่างเอาอะไรสรุปขนมอย่างเดียวขนมน้ำโอเค
เอาขนมเอานม
เออมีใครเอากาแฟไหม
รอบเดียวนะ
เงียบกิ๊บนะอ่าไป
เงียบอ่ะกูไปนะ
ตามนั้น
แม่งเติมห้าสิบบาทน้ำมันกูหมดแน่วันเนี้ย
น้ำมันหมดเดี๋ยวเดี๋ยวจะหมดแล้วเนี่ย ไป
แม่งไม่อยากแวะปั๊มมะเขือเทศเลยเฮียเบื่อ
<laughs> มันเป็นไอ้นี่เลยนะเว้ยมันเป็นน้ำมันแบบมะเขือเทศจริงๆเลยนะเว้ย
ไปเติมนอกเมืองแม่งเลย จริงเหรอพี่
เออ
โหยิ่งไม่น่าเติมเลยรถกูพังมาเนี่ย
<laughs> เอานี่ให้แตนกินไงน้ำมันมะเขือเทศอะ
อืม
เอาไหม
น่าจะดีดน่าดูเฮ้ยเอาดูไหม
อย่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตาย เจ๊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 
ไม่เป็นไร
ดิฟดิฟดิฟอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ร้านเจ๊
เจ๊ขอโทษโอ้ยเจ๊ตีผมดิเจ๊เข้าไปในร้านเร็ว
โอ้ยจ้าจ้าจ้า
เร็ว
นี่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 ร้าน import มาจากต่างประเทศ
อุ้ย ขอบคุณครับเจ๊แต่ไม่มีน้ำมันอะไม่เป็นไรผมไปเติมไปเติมตรงนู้นเอา
โอเคจ้ะ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ผมเช่าเท่าไหร่ให้เช่าเท่าไหร่อะเจ๊
อืมเอาไปยืมขับไปเลย
เฮ้ยเจ๊ผมเกรงใจพวกผมขี้เกรงใจ
เฮ้ย นั้นผมเอารถผมฝากไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็ตอนเอานี้มาคืนก็
เออ จะได้ไม่เปลืองน้ำมันใช่
แลกกับรถ
ได้จ้ะได้ได้
อาเจ๊อ่าเอาขนมอะไรก็ได้มาสักห้าชิ้นแล้วก็เอาพวก นมกาแฟน้ำนี่นั่นมาสักห้าแก้วหรือห้าขวดก็ได้
เฮ้ยเอานมแกลลอนใหญ่ก็ได้พี่
อืมเอานมแกลลอนใหญ่หนึ่งด้วย ทั้งหมดเท่าไหร่คิดตังค์ได้เลยนะเจ๊เดี๋ยวผมเดินเดินเล่นรอ ไม่มีอะไรเลยมัน
เฮ้ยพี่ ขายเสื้อผ้าด้วยเหรอที่เนี้ย
ขายดิเขามีขายนะเราเพิ่งสังเกตอ่ะ
โอ้โหผมไม่แวะแวะมาโซนนี้เลย
กูปกติกูแวะโซนนู้นอะโซนโซนจะ
เอาอะไรบ้างนะจ๊ะ
โอ้ยเจ๊สมองปลาทองมะเนี่ย
โอ้นิดนึงนิดนึง
เอาขนมอะไรก็ได้ห้าชิ้นห้าอันแล้วก็เออเอาเออเอามาเหอะเอามามาโยนมามีอะไรโยนมาเดี๋ยวกูจ่ายเองมาเจ๊
ไม่รู้นะ
อ่า
คิดตังค์เขา
อ่ามีอีกอ่ะที่ช่วยแบกด้วยอ่ะ
ได้พี่มา
อ่านมหนึ่งเหยือก อ่า มีพายด้วยอ่ะเชอร์รี่พาย อ่ามีพายอีก แอปเปิลพาย ไม่เอา tomato pie นะ
ไม่ไม่ ไม่เอานะมะเขือเทศอะเบื่อ
อ่ะ บลูเบอร์รี่พายมึงโอ้โหเจ๊กูจ่ายไม่หมด ใจเย็น
ก็บอกว่าให้ยัดยัดยัดเลย
เอาทั้งหมดเท่าไหร่เจ๊ทั้งหมดเท่าไหร่
โอ้โห
อ่าพันหนึ่ง
หนึ่งพัน
ได้จ้ะ
โอ้แค่เนี้ยแพงจังอ่ะ
เจ๊
โอ้คิดค่าน้ำมันด้วย
อ่า
อ๋อ
โอ้โหแม่งมีคิดค่าน้ำมันให้ด้วย
เอ้ยมัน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 นั่งได้กี่คนวะพี่ดีม
เติมไงอ่ะ
มันมันเติมยังไงอะเจ๊
พี่พี่พี่ดีมลองขึ้นได้ปะ
ขึ้นได้เนี่ย
มันนั่งได้กี่คนอ่ะ
ไม่รู้อะคนละคนละคันไปเลย
เฮ้ยมันนั่ง คนละคันไปเลย
เออเจ
เติมไม่เป็น
เนี่ยเจ๊ต้องยกให้ผมดิเดี๋ยวผมดูให้
๊
โอเคจ้ะ
มันเติมยังไงวะน่ะ อ้าว ไหนเติมส่วนไหนวะ
เจ๊รถมึงจริงมะเนี่ย รถเข็นมึงจริงมะเนี่ย
เฮ้ยเจ๊ซื้อ import มาจากอิตาล
อิ
ี
กูไม่เชื่อมึงแล้วเจ๊
ตาลี กูเพิ่งให้มึงไปซื้อเมื่อกี้เองนะเจ๊
มันหยอดตรงล้อเปล่าวะ
โอ้เจ๊มีสาย import มาจากอิตาลี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาออกมาดูก่อนแป๊บนึงเก็บนมก่อน เฮ้ย
เจ๊ว่านะ
รถ
เจ๊ว่านะรถคันนี้มัน
ว่า
ผมผมยกไปข้างนอกได้ไหมอะได้ปะ
ไม่มีน้ำมัน
เอาไปดูข้างนอกได้ปะเจ๊
เออได้ป่ะเจ๊
ไปเลยจ้ะ
ขอบคุณครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจ๊ประตูมึงฝืดเจ๊
<laughs> อ่ะเจ๊เอาไปเอาไปพันหนึ่งพันหนึ่ง
โอเคจ้ะขอบคุณนะ
อ่าค่าเช่ารถด้วย
เอาไงพี่ดิม
อันนี้มันดีจ้า
มันเติมมันยังไงเนี่ย
มันเติมเจ๊มันเติมยังไงบอกผมก่อนดิ
โอ้แป๊บนึงเดี๋ยวเจ๊ import ปั๊มแป๊บ
ปั๊มอยู่นี่ข้างๆมึงอ่ะข้างๆเซเว่นเลยนั่นน่ะ
อ๋อไม่เอาปั๊มมันไม่เฟี้ยวแล้วร้าน
เจ๊
เฮ้ยวันหลังผมมาเติมที่นี่ทุกวันเลยนะพี่
ปั๊มร้านเจ๊
เออ
เบื่อร้านนู้นละ
เนี่ยมันสุดยอดที่สุดแล้ว
เจ๊เจ๊น่ารักจังวะ
นี่ import จากอิตาลีเลย
แล้วมันจะเติมยังไงวะเนี่ย มันเติมยังไงอ่ะ
เจ๊เติมพวกผมสิเสียเวลาเนี่ยผมมี
งั้นงั้นกลับไปก่อนเดี๋ยวเจ๊เติมให้จ้ะ
เอ้าอ่ะเดี๋ยวผมมาใหม่ก็ได้ ฝากไว้ก่อนนะเจ๊
เจ๊ไปอุ้ยเดี๋ยวพี่หาเรื่องเจ๊ทำไมเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ฝากรถเข็นไง
อ๋อฝากรถไว้
เออ
ก็ของเขานี่ว่ะ
ก็ใช่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
ดิฟดิฟโตเกียวดิฟไง
เฮ้ยเราเราไปซื้อน้ำมันให้แตนเหรอพี่
อะไรนะ
เราไปซื้อน้ำมันให้แตนเหรอ
จะซื้อเหรอ
น้ำมันมะเขือเทศอะ
อ่ะอ่ะไปซื้อ
เอาเอาจริงดิ
เอาก็เขาอยากกินอ่ะ
มันกินไม่ได้
แล้ว เอา
เอ้ยน่าซื้อไปเลยก็ได้
เอา มาซื้อได้ที่ไหนคนขายไม่อยู่ อันนี้นี่เนี่ยมึงไปขโมยมาเลย เนี่ยทุบแล้วขึ้นมาเลยเออไป
ได้พี่ ยังอยากแดกใช่ไหมสัตว์แดกไป
แดกแม่งทั้งทั้งแผงอ่ะแดกไม่หมดตี
ตีจริงด้วยนะ
เอาจริงดิ
กูทืบจริงด้วยเอาจริง
โอ้ใจเย็น
อ๋อโทษที
ใจเย็นโปะใจเย็น ถือว่าแดงขอ
ใจเย็นแดง โอเคแดงแต่จอร์ดแต่จอร์ดไม่ห้ามนะ
<laughs> มาแล้ว
โอ้ย
อ่ะ จอด
โอ้พี่ขับเข้ามาเลยเหรอ
เอาเดี๋ยวขับรถเข้ามาทำไมนั้น
ฝากถูพื้นทีหลังด้วยอ่านี่
อ่ะ
ขับเข้ามาเฉยเลย
มี เอ้ยอย่าบ่นอย่าบ่นนะหลามคุงว่าไงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใช้เอานี่ไปเอานี่ไปโอ้ยโทรศัพท์กู
เออดีม เอาดีเลย โอ้โหขอบคุณ
อ่ามีกาแฟหนึ่งขวดมีนมหนึ่งเหยือกของแตนอ่ะ
นี่แก้วไม่ใช่เหรอพี่
ไอ้หลามขึ้นไปทำไมข้างบนมานี่ก่อน
นะ หนูหาของอยู่จะเย็บเสื้อผ้าให้แทน
อ๋ออ่ามีมะเขือเทศแผงหนึ่งนะตรงนู้นอ่านี่มีขนมขนมขนมเอาไป
นี่นี่มะเขือเทศเหรอเนี่ย
ไม่มีมะเขือเทศอยู่ตรงนู้น มานี่มานี่อ่านี่นี่นี่
อ่า ขนมแทน
แล้วกินให้หมดนะ
ไหน
กินไม่หมดกูตัดหูมึงนะ
โอ้โห <chuckles>
หึ
กินให้หมดด้วย
หึ
แล้วนมกับขนมหนูอะ
นมเอ้ามึงสั่งนมด้วยเหรอ
เออ
ผมมีพี่ผมมีผมมีผมนั่นไงในมือแตนอ่ะ
เนี่ยนม
เอาแตนเอานมไม่ใช่เหรออ๋อแตน
นมบอกสั่งนมสักหนึ่ง
เอาเหรอแตน
เออเราแบ่งกันกินนะแกร่อนใหญ่แล้ว
เออแบ่งแบ่งกันกินซะ อันนี้แทนถ่ายถึงไฟล์ไหนแล้วอ่ะ
พี่สกายเอาไปแล้ว
อ่าถ่ายของพี่สกายกับออมเสร็จแล้วครับ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวถ่ายของแตนต่อก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวของ
ทีมก่อนถ่าย
ของแตนอีกเหรอ
ใช่มีของแตนก่อนก่อนเราฮะ
ขึ้นไป ที่ที่ห้องทำงาน
เฮ้ยเถอะเถอะ
ขึ้นไปที่ห้องทำงานแล้วแล้วหยิบเอกเอกสารหน้าโต๊ะคอมให้หน่อย
เฮ้ยกูแทบจะไม่ใช่ผู้กำกับแล้วไปทีขึ้นมา
แม่งขึ้นรถเลยแล้วกัน
<laughs> เดี๋ยวมา กูว่าเราต้องมีต้องมีรถของศัตรูแหละเอาไว้เบิกอะ
แม่ง เออ แล้วก็แม่งขับไปเองเลย
อ่ะ
ขับขึ้นตึกเลยไหม
ได้อะ
เอาดิ
<laughs>
จัดดิ
เอาดีถ้ามันหักขึ้นมาทำไงอะ
เฮ้ยพี่ขับแล้วอะ
เออเนาะ อ่ะเปิดประตูให้หน่อยอ่ะเปิดเองอ่ะมาอ่ะหยิบให้มันด้วยอ่ะเนี่ย
โอ๊ย เหมือนแม่งต้องลงว่ะ
<laughs> อ่ะ
อืมไป
เออจะเอาอะไรอีกไหมวะโทรหาแม่งก่อนเลยแล้วกันจอดรถก่อนฮัลโหลคุณสกาย
ฮัลโหล
เอาอะไรอีกไหม
ฮัลโหล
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 ไปกดส้นตีนไปเราไปกันดีกว่า
มาขับรถละ
เออ
เฮ้ย
ไอ้ปื้มไปไหนวะเนี่ย
เออคิดเหมือนผมเลยผมผมเลยจะถามพี่เลยมันลาปะเนี่ย
ไม่รู้ว่ะมันหายไปเลยอ่ะ
แต่ไม่เห็นเมื่อเมื่อคืนมันลง story อะนะว่ามันกินเหล้ากับเพื่อนอะ
หรอโอ้โหเด็กสมัยนี้อ่ะเอ้ยจอดเข้าไปเลยดีกว่า
เออ โอ๊ย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหโอ้โหพี่โอ้โห
โอ้พี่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 หมดเลยหมดเลย
โอ้ขอโทษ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 
แล้วกินยังไงเนี่ย
อ่าเอกสารนะอ่าไป
เอาไป
แตนอ่านบทยัง
ไหนเออขอบคุณ
อืมครึ่งหนึ่งพี่หนูว่าเพิ่งทำชุดให้แทนทดลองใส่แทนมานี่
เฮ้ย เจ็ดเจ็ดอ่ะ
นี่ไงให้ทดลอง
เทคเดียวผ่านได้ปะรอนานแล้วอะ
ของเราเย็นเลยแหละไอออมมันตื่นสายช่วยไม่ได้มันขี้เซาไอเนี่ย
อืมนะคะ
รอบเลย
เปลี่ยน
เหมือน
ดูดิ
ชุดในห้องเปลี่ยนชุดในห้อง
พี่ดีมอ่ะ
ขอบเอาแต่กูก็แบบกูก็ตื่นกูก็มีความรับผิดชอบไม่เหมือนมึง
ต้มต้ม
ทำไม
เอาตี
ใจเย็นใจเย็น
ใครเป็นคนซื้อข้าวซื้อปลาให้มึงกิน
พี่สกาย
กูไปซื้อ
ขับรถเมื่อกี้รถกูด้วย
ตอนไหน
ใช่
ไหนหลักฐานไม่มี
นี่ไง
โอ้เสียค่าข้าวเสียค่าน้ำที่เลี้ยงมึงมา
ไหนรถ ไหน
รถกูแม่งยกแม่งเลย
อ่ะ มีใครจะเอาอะไรอีกไหม
อืม
กูขับแก๊ปไปเนี่ยอะมา
อ
เออแม่งแล้วเก็บค่าส่งไอ้สัตว์
ืม
เฮ้ยทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวางวางวาง
หนูแค่ตัด
บ้า
ดูแลดูแล
ชุดให้แทน
เอาเอานี่ตัดเลยนะ
เอาแทนทำอะไรอ่ะอุ้ย
ไง
อุ้ย เป็นกีสกีเลยน้องกู
แทนมันหลวมไหมว่าแทนหลวมไหมว่าแทน
ได้แล้วครับ
ได้เหรอสีนี้น่าจะไม่เข้าแต่ว่าได้ใช่เนาะโอเค
ก็คือเอาไซส์นี้แล้วค่อยไปเย็บเอา
ได้ ได้ชิโน
หนูคิดว่าแทนน่าจะเหมาะกับจระเข้นะ
ไอ้เข้อะนะ
นะฮะ
อืม
กบหรือเปล่ากบหรือเปล่า
ว้า
เออ
เอา
พอเถอะ
ชอบกบนี่
พอเถอะ
อี ไม่เอา
no no no
อ่ะเข้าไปถอดเข้าไปถอดก่อนนะคะชุดเทียบชุด
อ่าแตนก็เข้าไปด้วยสิ
เออ
<laughs> กูนึกว่าจะบ้ายอเข้าไปด้วยเอ้ยเดี๋ยวอะ
ดีมใช่ป่ะเมื่อกี้เมื่อกี้บอกบอกบอกว่าเป็นแก๊ปใช่ป่ะ
ใช่อ่ะไม่พูดเล่นครับ
ประชด
อ่ะไปไปไปส่งบ้านหน่อยส่งบ้านหน่อย
เฮ้ยกูพูดเล่นเอ้ามีมีรายการข่าวอีก
อ่ะเหรอ
เดี๋ยวใครใครต้องไปเปลี่ยนชุดเนี่ยหาคนนึงเป็นพิธีกร
สวัสดีพี่น้องมาอยู่นู่น
มาโอ้เออมึงมาเลยพอดีเลยไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดเร็ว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  ถ่ายรายการข่าวต่อฮะ
เปลี่ยนไหนอ่ะ เปลี่ยนไหนอ่ะ
ในห้องนี้ไงชุดก็มีเต็มเลย
ในห้องไงไปดิ
มันเป็น
ไม่มี
รายการข่าวแบบล้อเลียนอ่ะ
เปลี่ยนด้วยเปลี่ยนด้วย
เข้าไปเปลี่ยนเดี๋ยวรอเดี๋ยวตั้งกล้องรอเอ้าแตนมาถือไมค์ทีดูกล้องนู้นแทนดูกล้องนี้เดี๋ยวพี่
อ่าครับ
ไหนพี่
จัดไฟเอ้ยเดี๋ยวพี่นั่งดูจบ รอไอออมไปไหนอ่ะ
อยู่ในห้องสกาย
เออว่ะลืมบอกเลยว่าไอออมให้ทำอะไร ไอออมออกมานี่
ว่าไงพี่
โถ่ย อีวรภามานี่
เออ
เอ้า
งาน
มามาจัดไฟ เออแค่นั้นแหละรอใครจะอะไรอีกไหม
No need.
กินก็กินไม่หมดชิบหายหมดแล้ว
เฮียภาพนี้มีเสียง
ภาพนี้เสียง
บอกไม่ถูกแต่ก็คิดถึงเธอที่สุด จะทำยังไงก็เอาไม่อยู่ความคิดถึงที่ไม่มีสิ้นสุดแต่อย่างน้อยก็ได้โทรกัน เห็นผ่านโทรศัพท์ทุกวันหลังจากนี้แล้วก็คงต้องอดทนรอวันนั้นโรคโควิดมันซาลงแล้วก็คงได้เจอกันฉันรู้ว่าเธอคิดถึงเหมือนที่ฉันคิดถึงเธอ แค่ฉันได้ยินเสียงของเธอ มันทำให้ฉันได้รู้ว่า